Ant-Man Quantumania ครับถือเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับสำหรับ Marvel นะครับที่จะเริ่มเฟส ห้า นะครับให้มีอะไรใหม่ๆนะครับและปลุกชีพแฟรนไชส์ เอ็ม ซี ยู นะครับที่เละตุ้มเป๊ะไปหมดนะครับในเฟส สี่ ให้กลับมาเฉิดฉายนะครับในเฟสใหม่นี้นะครับแต่สุดท้ายครับอย่างที่ผมคาดเดาไว้ครับห่วยแตกอย่างที่เราเนี่ยเห็นได้ชัดเลยเว้ยและนี่ครับคือ ห้า ปัญหานะครับของ Ant-Man Quantumania ครับมาดูกันดีกว่าครับว่ามีปัญหาอะไรบ้างอย่างแรกครับคือการเขียนหนังเรื่องนี้เว้ยสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากดูมากครับคือความสัมพันธ์ครับของสกอตแลงและแคสซี่แลงเว้ยเพราะว่าใน trailer เขาเนี่ยปูเนื้อเรื่องปัญหาที่เฮ้ยสกอตไม่เคยได้ใช้เวลาอยู่กับแคสซี่ครับเพราะว่าเขาเนี่ยถูกดีดหายไปจากธานอสถูกไหมก็เลยไม่มีเวลาครับให้กับลูกของเขาผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากครับที่หนังนี้เนี่ยจะสามารถ explore ครับหรือว่าค้นหาความสัมพันธ์นะครับที่แตกออกไปของพ่อคนหนึ่งนะครับที่ไม่มีเวลาให้ลูกและลูกที่ไม่มีพ่อคนหนึ่งมาคอยดูแลเขาเว้ยแต่สุดท้ายครับเราได้อะไรมาผมพูดเลยครับว่าไม่ได้อะไรเลยเว้ยมันตื้นมากๆครับสิ่งที่เขา explore สิ่งที่เขาค้นหาของสองตัวละครเนี่ยผมพูดเลยครับว่าไม่มีอะไรเลยอ่ะมันไม่น่าติดตามไม่น่าค้นหาเลยเว้ยความสัมพันธ์ของทั้งสองตัวละครเนี่ยเขาเขียนมาได้ห่วยมากๆอ่ะผมเสียดายมากครับเพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีมากครับที่หนังเนี่ยจะค้นหาความสัมพันธ์นะครับของสองตัวละครนี้มาที่ปัญหาหนึ่งครับที่เกี่ยวกับการเขียนครับคือ story arc ครับของ เอ็ม ซี ยู เว้ยผมต้องพูดเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับสักนิดคนดูครับก็ยังไม่เข้าใจครับว่า Multiverse เป็นยังไงยังมีคำถามที่เต็มไปหมดเลยเว้ยนี่คือการเปิดศักราชของเฟสห้าครับหรือว่าเฟส Multiverse สักอะแล้วทำไมเนื้อเรื่องของ Multiverse เนี่ยมันยังไม่เดินอีกมันก็หยุดอยู่กับที่เหมือนเดิมอะ Ant-Man ไปโลกนี้เจอแข่งชนะกลับมาเออดีได้เฮฮาเขียนหนังสือใหม่ผมถามคนหน่อยครับว่าคนดูเนี่ยมันอยากจะดูต่อไหมอะมาที่ปัญหาต่อไปครับคือการโฟกัสครับหนังเรื่องนี้นะผมพูดเลยครับว่ามีปัญหาของการโฟกัสเรื่องราวเยอะมากๆครับหนังเรื่องนี้ครับพยายามพูดหรือว่าพยายามยัดอะไรเข้าไปเยอะเกินไปเว้ยอย่างแรกครับคือโลกควอนตัมครับที่มีคนมีมนุษย์มีมนุษย์ต่างดาวที่เต็มไปหมดเลยครับมีสัตว์ประหลาดมีชนเผ่าอะไรที่เยอะไปหมดอ่ะอันนี้เป็นจุดแรกนะจุดที่สองครับเขาต้องปูเรื่อง Kang the Conqueror ขึ้นมาถูกไหมต้องปูตัวละครแคงว่าเขามาจากไหนมาทำไมเขาอยู่มิติควอนตัมอะไร blah blah ก็ว่าไปครับแล้วก็อีกอย่างครับคือ conflict ระหว่างสกอตแลงและแคสซี่แลงเว้ยแล้วก็ยังมีครอบครัวนะครับของ Ant Family อยู่เว้ยคุณเห็นไหมครับว่าเขาพยายามยัดไอเดียเยอะแยะมากมายครับเข้าไปในหนังเรื่องหนึ่งอ่ะสี่อย่างครับที่เขาต้องยัดเข้าไปอ่ะผมพูดเลยครับว่ามันทำให้เรื่องอ่ะขาดความโฟกัสเยอะมากๆเว้ยผมรู้สึกเลยครับว่าหนังเรื่องนี้มันเหมือนเป็นหนังสามเรื่องเอามารวมกันอ่ะมันไม่มีการที่แบบเอ้ยทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันเป็นเส้นตรงอ่ะพวกคุณพยายามยัดอะไรเยอะเกินไปเว้ยสุดท้ายครับผลที่มันออกมาคุณก็เห็นได้ชัดนะครับว่าหนังอ่ะมันห่วยมากเพราะคุณเนี่ยไม่ได้โฟกัสกับคอนเซปต์ใดคอนเซปต์หนึ่งหรือว่าเรื่องราวหนึ่งอ่ะสุดท้ายครับมันก็เละอย่างที่เราเห็นครับอ่ะมาที่ปัญหาต่อไปครับที่ผมพูดเลยครับว่าใหญ่มากๆครับและมีผลกระทบนะครับที่ร้ายแรงต่อหนังเรื่องนี้มากครับซึ่งก็คือ comedy ครับที่เยอะเกินไป โคตรโคตรเลยเว้ย คือผมถามคนไหนครับว่าซีนหนึ่งเนี่ยคุณต้องมีมุกตลกเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ทุก สอง นาทีอะฉากที่มันสู้กันเนี่ยทำไมมันต้องมีมุกตลกวะ คนดูกำลังจะเข้าสู่ moment นั้นแล้วกำลังจะเข้าสู่ซีนนั้นแล้ว ซีนที่สู้กันโอ้ยมันมาก เสร็จแล้วมุกตลกเข้ามาทำลายทุกอย่างที่คุณสร้างมาในซีนนั้นเลย มันทำให้คนดูเนี่ยไม่สามารถเข้าสู่เรื่องราวได้เว้ย แล้วก็อีกอย่างครับ ฉากที่กำลังเรียกความรู้สึกของคนดูเว้ย เฮ้ย คนนี้ตายว่ะ คนนี้ เฮ้ย เจอปัญหาว่ะ อ่ะ มุกตลกเข้าไป จบ คือมันทำลายความจริงจังของหนังอะ่ะ มันทำลาย mood มันทำลายทุกอย่างอะ่ะที่คุณสร้างมาในซีนนั้นอะ่ะ คือคนดูกำลังจะ connect กำลังจะเชื่อมโยงตัวเองอะ่ะ เข้าไปสู่เรื่องราว เข้าไปสู่ตัวละครต่างๆอะ่ะ แล้วคุณมาโยนมุกมั่วๆทำไมอะ่ะผมไม่เข้าใจเว้ยทำไมมันต้องมีมุกทุก สอง นาทีในหนังเรื่องเนี้ยผมไม่เข้าใจเว้ย โอเค comedy อ่ะมันก็ทำได้ แต่ทำไมมันต้องเยอะขนาดนี้ผมไม่เข้าใจเว้ย มันเยอะเกินไปครับ มันเลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันขาดสมดุลเว้ย มันเลยทำให้หนังนี้ครับมันขาด emotional impact ที่คนดูเนี่ยจะสามารถรู้สึกความรู้สึกที่ตัวละครเนี่ยมันรู้สึกในฉากฉากนั้นเว้ย รู้สึกเศร้า เฮ้ย มันจะส่งมาให้คนดูได้รู้สึกละ อ่ะ ตลกเข้าไป ตุ้ง จบฉากนั้น ความรู้สึกหายหมดเลยที่คุณสร้างมา อ่ะ มาที่ปัญหาต่อไปครับ Kang the Conqueror ครับ นี่เหรอครับ คือตานอสคนต่อไปอ่ะ ใช่เหรอวะ จอนาธานเมเยอร์สครับ เล่นดีมากๆเว้ย คือเขาเล่นแบบทำให้ตัวละครเนี้ยอย่างน้อยอะตัวละครเนี้ยมันมีอะไรดีหน่อย แต่สุดท้ายอะการแสดงครับสามารถช่วยให้ตัวละครเนี้ยมันดีขึ้นได้นิดเดียวเว้ย แต่สิ่งที่ทำให้ตัวละครเนี้ยมันแบบโจ๊กเกอร์แบบฮีทเลเจอร์อะคือการเขียนตัวละครเว้ย สุดท้ายอะผมยังไม่เข้าใจครับว่าตัวละครนี้มีความคิดยังไง อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรในโลก อยากที่จะทำอะไร ตัวร้ายตัวนี้เก่งยังไง คือผมเข้าใจครับที่มีหลายๆเวอร์ชั่นของแคง มีแคงตัวนี้มีแคงแบบโอ้เต็มหมดเลย แต่หนังเรื่องนี้ครับพยายามที่จะเซตให้แคงตัวเนี้ยมันเป็นแบบโอ้โหโคตรเก่งเลยแบบเป็นแคง the Conqueror สามารถฆ่าต่อได้ สามารถฆ่าอเวนเจอร์ได้หมดเลย สุดท้ายครับแม่งเอาแต่พูดอะทั้งเรื่องอะแม่งพูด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  เสร็จแล้วตอนจบมันไงโดดออกมา สองนาที เสร็จแล้วก็โดนมดฆ่าไปคือแบบนี่เหรอครับที่คนดูเนี่ยควรที่จะตื่นเต้นอ่ะ นี่เหรอครับคือตัวละครที่คนดูจะเฮ้ยแบบตานอสตัวต่อไปว่ะ อยากดูมากเลยอยากติดตามมากเลย ผมพูดเลยครับว่าผมไม่อยากติดตามตัวร้ายตัวนี้เลยอะสักนิดอะแล้วก็สุดท้ายครับฉากแอคชั่นครับก็ต้องพูดครับว่าหนังเรื่องนี้ครับมาขายฉากแอคชั่นเว้ยผมถามผมนะครับว่าหนังเรื่องนี้ฉากแอคชั่นดีเหรอผมพูดเลยครับว่าผมยังไม่เห็นฉากที่มันแอคชั่นเลยอะเอาจริงนะผมยังไม่เห็นฉากที่มันสู้เลยมันสู้กันแค่แบบสองนาทีมันจบแล้วอะคือแบบผมยังหาคำอธิบายหนังนี้ไม่ได้เลยอะคือมันห่วยมากอะสำหรับผมอะและนี่คือหนังที่จะเปิดศักราชเฟสห้าของ เอ็ม ซี ยู อะผมไม่เห็นภาพที่มันจะดีเลยอะเฟสเนี้ยต้องพูดเลยครับ สุดท้ายครับ ผมให้ Ant-Man Quantumania ครับ สอง คะแนนครับ ให้แค่เรื่อง production และการแสดงนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคน ทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับทุกคนกดแชร์กด subscribe ครับทุกคนคิดเห็นกันยังไงนะครับ มาคุยกันด้านล่างนะครับใน comment section นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ